เรียนรู้เรื่องโขน
วอสีวิกาการเป็นองค์ประกอบฉากที่สำคัญชิ้นหนึ่งของการแสดงโขนตอนนางลอย ซึ่งนอกจากจะมีความสง่างามตามจินตภาพของขบวนเสด็จของเจ้านายฝ่ายในแบบโบราณแล้ว รูปแบบของวอสีวิกาการเองก็มีความโดดเด่นในเชิงช่างที่สมบูรณ์แบบตามจารีตศิลปะไทย
เรียกว่าวอศรีวิกาการสำหรับฝ่ายนายเสด็จออก ฝ่ายนายจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ หรือจะเป็นพระมเหสีชั้นเจ้าฟ้าก็ทรงใช้อันนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเมื่อครั้งโขนชุดนางลอย เราค้นคว้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราเนี่ยเพื่อเอามานำเสนอ สะท้อนให้เห็นความความเด่นของศิลปกรรมของไทยเราที่เอามาใช้กับ กับงานแสดงโขน ทีนี้เรามายืดสัดส่วนให้สูงขึ้นเพื่อว่านางเบญจกายที่ที่แสดงครั้งแรกเข้าไปแล้วมันจะสัดส่วนจะสวย ส่วนฐานนี่ก็จะเป็นเรซินนะฮะเราต้องแกะแบบก่อนจากนั้นก็ทำพิมพ์แล้วก็ทำเรซินออกมาอันนี้ชุดฐานกระจังปฏิญาณนี่ก็เป็นแกะขึ้นมาแล้วก็ทำพิมพ์หล่อนะฮะ ในส่วนนี้เป็นกระดานพิง เนี่ยด้านนี้จะเป็นด้านที่สวยมากด้านนี้ อันนี้คือคันทวยเล็กๆเนี่ยละเอียดประณีตมาก แล้วก็หน้าสกัดของพระวอเนี่ยตรงนี้เขาเรียกฐานพระ แล้วหน้าบันก็เป็นรูปอสูรลายฉลุฉลุจากแผ่นหนังปิดทองแล้วก็ประดับกระจกซึ่งละเอียดพิสดารมาก ส่วนหลังคาซ้อนสองก็คือหนึ่งเนี่ยหลังคาตับหนึ่งนี่อีกตับหนึ่งซ้อนสองแล้วประกอบด้วยช่อฟ้าหน้าแล้วก็ช่อฟ้าหลัง ใบละกานาคเบือน สันหลังคาเนี่ยก็คือปากบาลาลี ใต้ชั้นหลังคาลงมาก็มีกระจางลวน แล้วตัวแผ่นหลังคานี่ก็เป็นแผ่นหนังฉลุแล้วก็สอดปิดทองประดับกระจก ไอ้นี่คือเชิงกร เพดานเราใช้ชาติแล้วก็มีปิดทองลายฉลุเป็นลายพุ่มเข้าบิน แล้วก็ผ้านี่ก็เป็นผ้าทอยก ตัวคานหามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเรซิน เนี่ยเราจะเห็นว่าความละเอียดอ่อนของของโขนมูลนิธิเนี่ยละเอียดอ่อนมากมีความวิจิตรพิสดารลายที่ประดับเนี่ยถ้าเป็นเจ้าเนี่ยมันจะวิจิตรมากเลยมีน้ำหนักมีรีลีฟที่สวยมากแม้กระทั่งหน้ากระดานท้องสิงหลังสิงอะไรพวกนี้เราจะมีของเขาแต่สถาปัตย์ทั่วไปเขาจะมีระบบของเขาอย่างนี้นะฮะ มูลเหตุที่สร้างพระวอศรีวิกาการตรงนี้ที่มันทำอย่างถูกต้องคือมีการค้นคว้ามีการอ้างอิงมีอะไรทั้งหมดเนี่ยเพื่อประโยชน์ในอนุชนรุ่นหลังที่จะได้เป็นข้อมูลในการทำงานต่อไป
วอสีวิกาการ เปรียบได้กับสถาปัตยกรรมไทยย่อส่วน ลดรูปทรงให้กลายเป็นยานพาหนะเคลื่อนที่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือการคงไว้ซึ่งรายละเอียดแบบแผนศิลปะไทย ที่ท่านอาจารย์สุดสาครชายเสม ได้ฝากฝีมือไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาผลงานชั้นครูนั่นเอง
เรียนรู้เรื่องโขน